คนสงขลาต้องรู้ชีวิตที่เป็นอยู่ไม่ดีอย่างไร มีชีวิตดีๆด้วยการเมืองใหม่
สงขลาพอกันทีมาร่วมกันสร้างด้วยความเสรีสงขลาพอกันทีถอนการเมืองเก่าที่คอยเยี่ยมยีสงขลาพอกันทีคือการเมืองใหม่จิตสำนึกดีสงขลาพอกันทีคือความโปร่งใสที่เราต้องมีสงขลาพอกันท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 ี
อบจ.ที่ผูกขาดมีคนอุบาทเป็นกลุ่มทุนอบจ.หากินโกงจนชินเพราะมึงลงทุนอบจ.ห่วยแต่พวกมึงหลอกแดกแซงเป็นนักบุญอบจ.สีขาวขาวตรงไหนแล้วพ่อคุณ
นอกน้ำเพลินตา สมิลาเพลินใจ เมืองใหญ่ซองทะเล เสน่ห์สะพานป่า ศูนย์การค้าแดนใต้
สงขลาพอกันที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 ขุดรากถอนโคนการเมืองชั่วสงขลาพอกันทีเราต้องขจัดระบบประมูลหัวสงขลาพอกันทีเราต้องไม่อยู่กับความกลัวสงขลาพอกันทีประชาธิปไตยไม่เคยเห็นหัวสงขลาพอกันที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  บอกว่าการเมืองใหม่แต่ทำไมจ้างไปเวทีบอกว่าจะไม่ซื้อเสียงแต่ซื้อสำเนียงจดกันทุกที่บอกว่าไม่มีบ้านใหญ่แต่ใครต่อใครต้องอยู่ข้างหลังพี่บอกว่าไม่เคยเจอโกงติดคุกยกขโยงไอ้พวกอัปรีสงขลาพอกันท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 ี
สงขลาพอกันทีต้องเลิกทาสมึงคนของใครสงขลาพอกันทีที่ต้องก้มหัวและเลียไข่สงขลาพอกันทีล็อกหัวคะแนนกันยันผู้ใหญ่สงขลาพอกันทีกับนักการเมืองไอ้พวกหัวสงขลาพอกันทีไม่ใช่คนคนเดียวสงขลาพอกันทีไม่ใช่แค่กลุ่มคนสงขลาพอกันทีคือภารกิจร่วมกันของคนสงขลาทุกคนที่จะขจัดสิ่งเลวร้ายออกไปจากสงขลาของเรา